ลูกโดด อร่อยมาก อ่ะ ลูกโดด สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน แกงลาวเนาะ ต้องบอกว่าแกงลาวใส่ผักหวานด้วยจ้ะ พี่สะใภ้แกง โอ้ย เป็นตาแซ่บ แต่หนูนาซื้ออะไรนะ เห็ดหูหนูมาตึม แล้วก็ผักหวานมาตึมเด้อจ้ะ ซื้อมาตึมให้มันได้เยอะๆ นะ แล้วก็กินกับแคบหมู กินกับข้าว มาเพื่อนๆ มาโซ้ยกันเลย หนูนาไม่อยากให้แคบหมูมันโดนน้ำ แต่ว่า น่ากินมาก พี่สะใภ้ทำตั้งแต่เมื่อคืนนะ นี่หนูนาเพิ่งเก็บร้านกาแฟไง ลูกโดด หอมมัมๆ จะซื้อข้าวเหนียวแล้วแหละ แต่ลืม ขิง หนูนาใส่ก็ อะไรวะ หม้อที่ว่าหนูนาทำข้าวปุ้นซาวอะ ใส่รวมกัน ลูกโดดอันนี้อร่อยมาก ผักหวานสองกำใส่หมดเลย ปลาทู เพื่อนๆ อร่อยมาก ย่านก้าง ผักหวานอร่อยมาก ความคิดอยาก ขาดไข่มดแดงบอกเลย แซ่บ ต้องดูไมค์ไว้ เดี๋ยวแบตหมดไม่ได้ชาร์จ โอ้ย มีแฮงเด้อ เห็ดหูหนู ใหญ่ๆ ไปเลย ขอมอบให้กับเพื่อนๆ เด้อจ้า ลูกโดด อื้อหือ เพิ่งเผ็ดเม็ดเมื่อกี้ เผ็ด อันนี้กุ้งที่หนูนาทำข้าวปุ้นสาว เกือบติดคอ อร่อย หนูนาสิลาแล้วเด้อจ้ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้หนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆ ไปด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า สวัสดีจ้า